ตอนไหนแล้วมันต่างกันยังไงระหว่างกินตอนนี้กับกินตอนนี้ทุกคนคะง่ายนิดเดียวกินตอนท้องว่าง กินตอนร้อนๆอุ่นๆนะคะกินเช้ากับก่อนนอน คือคือคือตอบเบสิกมากเลยนะคะแต่แล้วถ้าคนเป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคแบบว่ากรดไหลย้อนสามารถกินพร้อมอาหารหรือหลังหรือก่อนอาหารห้านาทีได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะไม่ได้เป็นอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าคนเป็นโรคกระเพาะการย่อยหรือการอ่า อะไรพวกนี้มันทำงานหนักเข้าใจนะคะมันจะทำให้แน่นกว่าคนปกติทำให้เจ็บท้องนิดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นโรคกระเพาะโรคอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราตอบง่ายๆค่ะกินตอนท้องว่างนะคะเช้าก็ได้ก่อนนอนก็ได้หรือทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะหรือกินตอนอุ่นๆร้อนๆหรือจะกินตอนเย็นๆใส่น้ำแข็งกินก็ได้แต่ต้องเพิ่มปริมาณแต่ถ้าใครที่เป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนรุนแรงให้กินหลังหรือก่อนอาหารห้านาทีหรือกินไปแล้วกินพร้อมอาหารได้เลยนะคะโอเค